ตอนแรกว่าจะทำตอนฮูเรียน อัลวาเรสเอาไว้นะคะ แต่ขออนุญาตเปลี่ยนก่อน ขออนุญาตโยกไปที่แผงกองหลัง เพราะว่ากองหลังน่าจะเป็นสิ่งที่มาก่อนกองหน้าค่ะ โดยเฉพาะสถานการณ์ลิเวอร์พูลวันนี้ที่ไม่แน่นอนว่ากองหลังเนี่ยจะเป็นอย่างไรเมื่อการต่อสัญญากับอิบราฮิมาโกนาเต้ยังดูไม่มีความคืบหน้า วันนี้เอาเรื่องจากคุณแอนดี้โจนส์นะใน The Athletic มาฝากกันก็คือ สัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้ทางเลือกที่ลิเวอร์พูลต้องชั่งใจ และความเป็นไปได้ที่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยขนลุกมากๆ ตอนบอกประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย เปิดเพลงพี่ตีนาได้ไหม ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนรู้เลย อายุเท่าไหร่เพลงมันดัง เราก็รู้กันหมดแหละ เปิดเรื่องมาคุยเรื่องว่าไม่ใช่กรณีแค่ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะคะที่ย้ายฟรีไปเรอัลมาดริดค่ะ ครั้งนี้มันเหมือนหนังซ้ำรอยเดิมเลยคือเรื่องของอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็อยู่ในตำแหน่งแผงกองหลังเหมือนกันซะด้วย การย้ายของเทรนต์อาร์โนลด์ทุกคนจำบรรยากาศได้ไหมคะว่าตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลก็คือหงุดหงิดสุดๆ และการปฏิบัติโอ้โหเทรนต์อยู่มาเป็นสเกาเซอร์ไม่เคยได้รับเสียงโห่ก็คือได้รับสิทธิ์เสียงโห่ไปเลย แต่แน่นอนว่าถามว่าหนึ่งในปัจจัยที่แฟนบอลน่ะไม่ค่อยพอใจเพราะอะไร เขาเลือกจะย้ายออกเป็นเรื่องปกติ แต่เขาเลือกที่จะไปในวันที่อยู่ในช่วงพีคของอาชีพ แล้วไปเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมคู่แข่งในยุโรปสำหรับโกนาเต้สัญญาวันนี้ สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็เริ่มมีความกังวลไม่น้อยว่าอนาคตอาจจะอยู่ไกลจากแอนฟิลด์รายงานในช่วงหลังๆ มีเรื่องของการนำเสนอมาว่าเขาตัดสินใจว่าฤดูกาลที่จะถึงนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลมีปารีสแซงต์แชร์กแมงมีเรอัลมาดริดให้ความสนใจ เรื่องนี้เดี๋ยวยุ้ยหามาเพิ่มเติมเล่าให้ฟังละกัน เอามาจาก The Guardian นะคะ คือเขามีสรุปกันเอาไว้ว่าทำไมโกนาเต้จึงไม่พอใจกับกับการต่อสัญญาในรอบแรกแล้วก็ปฏิเสธข้อเสนอไป เขาบอกว่ามันมีประเด็นเรื่องโครงสร้างของค่าเหนื่อยที่ทำให้เอเย่นและอีบูไม่พอใจ ไม่พอใจตรงที่ว่าเรื่องของค่าเหนื่อยตัวเลขมันไปแปรผันกับผลงานของทีมมากเกินไป เขามองว่าจริงๆแล้วบางส่วนนะถ้าเกิดว่าให้มูลค่ากับตัวพื้นฐานเดิมของนักเตะมากกว่านี้อีกสักหน่อย ดูแล้วก็น่าจะเป็นข้อเสนอที่พอจะยอมรับได้ อันนี้คือประมาณนี้นะ อันนี้ที่วิติดตามมา ถ้าถามว่าไม่มีโกนาเต้เสียหายไหมคำตอบยังไงก็เสียหายค่ะ อีบูจะอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีตอนหมดสัญญานะคะ แล้วฟอร์มฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เขาถูกจัดอยู่ในระดับแนวหน้าของเซนเตอร์แบ็กในยุโรปมีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะ ทีมระดับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใน สอง ซีซั่นหลังสุดใจความสนใจในตัวอิบราฮิมาโกนาเต้อุ้ยจริงด้วยอะมาดริดปีก่อน แล้วก็ไหนจะปีล่าสุดปารีสแซงต์แชร์กแมงค่ะสถานการณ์ลิเวอร์พูลวันนี้เป็นอย่างไรลิเวอร์พูลยังไม่ยอมแพ้นะคะ ถ้าจำกันได้เนี่ยยุ้ยเคยนำเสนอสักประมาณช่วงต้นๆที่เริ่มทำช่อง ว่าตอนนั้นน่ะเริ่มมีความพยายามในการต่อสัญญากับโกนาเต้แล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้มีข้อตกลงออกมา การยื่นสัญญาฉบับใหม่นี้เนี่ยมันจะเหมือนการให้คำมั่นสัญญาเหมือนกันนะคะว่าเขาจะกลายเป็นแกนหลักเมื่อเฟอร์จิลฟานไดค์อำลาทีม โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับค่ะ ถ้าเกิดต่อจากโจเอลมาติปเนาะอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยก็ดูมีความเข้ากันกับเฟอร์จิลฟานไดถึงแม้ว่าอายุจะห่างกันอยู่หลายปีทีเดียว ทั้งเรื่องของการดวล การอ่านเกม การเล่นลูกกลางอากาศ แล้วก็ความเร็วในการไล่บอล แต่สิ่งที่ยังไม่ชัดเลยเนี่ยก็คือว่าเขาจะสามารถเป็นผู้นำในแนวรับได้หรือไม่ ถ้าไม่มีเฟอร์จิลฟานไดอยู่ข้างๆยูบอกเสมอว่าฟอร์มโกนาเต้ วันที่อยู่กับลิเวอร์พูลกับตอนที่เล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสคนละเรื่องค่ะไม่เก่งเท่ากับตอนที่มีเฟอร์จิลฟานไดอยู่มาดูระบบของอาร์เนอร์ชล็อตกันหน่อยอะไรที่เป็นข้อจำกัดของอิบราฮิมาโกนาเต้ยุคอาร์เนอร์ไม่เหมือนกับยุคของคล็อปค่ะสไตล์การเล่นคือต้องการกองหลังที่ครองบอลและพาบอลขึ้นหน้าได้ดีอาร์เนอร์เคยชมเฟอร์จิลฟานไดว่าเล่นบอลกับพื้นได้ดีมากสร้างเกมจากแนวหลังได้เหนือความคาดหมายแล้วก็พูดถึงการพัฒนาฟานไดเองก็เคยสัมภาษณ์ด้วยว่าอาร์เนอร์นี่แหละมาช่วยพัฒนาเรื่องของฟอร์มการเล่นของเขามากยิ่งขึ้นแต่พอพูดถึงโกนาเต้เนี่ยอาร์เนอร์พูดถึงเรื่องของการจ่ายบอลยังเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาค่ะและถ้าเกิดเราดูประโยคของโกนาเต้หลังจากการคว้าแชมป์ตอนนั้นเขาเปิดใจเลยบอกว่าอย่าพูดแค่อย่างเดียวทุกอย่างที่เห็นในโซเชียลมีเดียมันคือเรื่องโกหกผมมันไม่เคยเรียกร้องอะไรจากสโมสรเลยพวกเขายื่นข้อเสนอมาและผมก็ตอบกลับไปแค่นั้นเองไม่รู้มันหมายถึงว่าเขาไม่ได้เรียกร้องแต่เอเย่นเรียกร้องหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะบอกข่าวลือที่ว่าผมอยากรอจบฤดูกาลก่อนหรืออยากได้เงินมากกว่านี้ทั้งหมดไม่จริงแม้แต่นักข่าวใหญ่ๆบางคนก็เขียนเมื่อเดือนพฤศจิกายนว่าผมใกล้จะต่อสัญญาแล้วผมนี่ก็แบบอ้าวทำไมรู้มากกว่าผมอีกหรอทั้งหมดนี้มันไม่จริงผมก็เลยโมโหทั้งที่จริงๆเนี่ยผมก็ไม่เคยจะไม่อยากเซ็นเลยแต่เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตอบแบบกึ่งยิงกึ่งผ่านเนาะอย่างที่ยุ้ยเคยรายงานไปทีนี้ลิเวอร์พูลจะทำอย่างไรถ้าโกนาเต้ตัดสินใจแน่นอนว่าจะย้ายค่ะก็มีเหตุผลว่าควรขายตอนนี้เพื่อไม่ให้เสียฟรีแต่หนึ่งปัญหาคือทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเรอัลมาดริดไม่น่าจะอยากจ่ายเงินซื้อนักเตะที่พวกเขาสามารถได้ฟรีปีหน้าโดยเฉพาะมาดริดนี่คือ Signature Layer Custom รอได้บารมีถึงซึ่งก็ต้องชมการที่เขาทำตัวเองเก่งเนาะเป็นทีมระดับโลกดึงดูดใครๆอยากจะมาอยู่กันแบบฟรีๆขณะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยมีกองหลังคู่กลางอย่างมากินยอสกับวิลเลียนปาโชที่เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะคะแล้วก็คว้าทริปเปิลแชมป์โดยรวมเลยและมาดริดก็เพิ่งเซ็นดีนเฮาเซนจากบอร์นมัธด้วยค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์ที่เป็นค่าฉีกสัญญาแม้ว่าอันโตนิโอ รูดิเกอร์จะหมดสัญญาปีหน้าก็ตามค่ะปกติลิเวอร์พูลเนี่ยเคยเลือกให้ผลประโยชน์ทางกีฬาอยู่เหนือผลกำไรแล้วก็ปล่อยให้นักเตะอยู่จนครบสัญญาเพื่อช่วยทีมลุ้นแชมป์หากโกนาเต้มีส่วนสำคัญและทำให้ทีมได้แชมป์นั่นอาจจะกลายเป็นเหตุผลที่ยอมรับได้ก็ได้และกระแสก็อาจจะไม่รุนแรงเท่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เพราะเขาไม่ใช่สเกาเซอร์ค่ะแนวรับวันนี้อะซ้ายมิลอสเคอร์เคชขวาเชอร์มี่ฟริมปงกลางเฟอร์จิลฟานไดและลูกโจโกเมที่เป็น supporter อยู่วันนี้เพราะว่าเราไม่มีจาเรลควันซ่าแล้วนะคะสถานการณ์วันนี้คอสตาชิเมกัสกับแอนดรูโรเบอร์สันยังไม่แน่นอนแต่คาดการณ์กันว่าแอนดรูโรเบอร์สันอาจจะอยู่ต่อนะคะอันนี้เป็นเรื่องดีมากเพราะยุ้ยพูดอยู่เสมอว่าถ้าเลือกสักคนขอร็อบโบอยู่แล้วกันประสบการณ์ร็อบโบที่มีจะช่วยได้แล้วก็ปล่อยให้หมดสัญญากันไป สองพันยี่สิบหก แล้วก็ค่อยแยกย้ายกันไปต่อก็ว่ากันไปยังไงเนี่ยอยู่เป็นหลักเป็นตัวตึงในแผงหลังสักนิดนึง ให้เคอร์เคสได้เรียนรู้สักหน่อย โอเคเขามีสถิติที่ดีกว่าโรเบิร์ตสันในฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ แต่เขาก็ยังต้องพัฒนาเรื่องมิติต่างๆ ความนิ่ง แล้วก็มาตรฐานที่เขาก็ต้องไปให้ถึงของแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเหมือนกัน มีเป็นพี่เลี้ยงไว้ก็ดีค่ะ ก็ถ้าเกิด ห้า ล้านที่แอตมาดริดเขาอยากกระจายของดีพี่เก็บไว้เลย แต่ว่าเอเย่นอย่างไทเลอร์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่อาจจะกำหมัดนิดนึงนะคะ แต่ส่วนตัวก็ไม่ติดอะไร ก็อยู่ไปเลยเนี่ยอยู่กันจนครบไปแหละ อันนี้มุมมุมส่วนตัวอยู่นะ ถ้าเป็นในแบบนี้ก็ยังพอไหวเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราดูอะอะถ้าเปิดสนามเกมเจอบอลหมัด แล้วโกนาเต้ย้าย เฟ้งฟ้างนะ เฟ้งฟ้างเลย เอาใครยืนนะเอนโดเหรอ หรือลูกโจ ถูกไหมคะ หรือถ้าโกนาเต้เลือกอยู่ต่อจนหมดสัญญา ปฏิเสธขาย แต่ไม่เซ็นนะ อยู่ต่อเพื่อคว้าโบนัสการเซ็นสัญญากับทีมใหม่ในฐานะ free agent โดยโพสต์ Instagram ล่าสุดของเขาเนี่ย ก็เหมือนเป็นนัยยะว่าจะอยู่ต่อไหมอะ next season we go again แต่จริงๆอะ next season we go again มันมันตีความเป็นได้หลายนัยยะ ยูเอ็นขอเห็นต่างจากคุณแอนดี้โจนส์นะ ก็ next season มันก็จริงเขายังอยู่ต่อกับทีมเรื่องนี้มันก็ใช่เพราะว่าสัญญาหมดถึงปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเซ็นต่อกับทีมซะหน่อย อันนี้ถ้าเกิดเรามองด้วยแคปชั่นแค่นี้นะคะ แต่ประเด็นของมันคือจะใช้เขาตอบแบบไหน เพราะว่าโอเคเทรนต์ประกาศย้ายก็ยังเล่นต่อจนจบฤดูกาลแล้วก็อาร์เนอร์ก็เคารพนักเตะที่ช่วยงานได้จริง เพราะว่าเราก็ต้องไม่ลืมเกมเจอเลสเตอร์ที่มันตื้อๆก็ได้ลูกยิงจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนี่แหละที่ช่วยทีมเอาไว้นะคะ ความเข้มข้นมันจะมาหลังจากนี้ว่าถ้าลิเวอร์พูลเซ็นกองหลัง โดยเฉพาะรายชื่อ number one ที่เป็นตัวเต็งมาร์เกอีของคริสตัลพาเลสงานนี้มีคำถามแน่นอนว่ายังไงดีอะถ้าเกอีมาอีบูก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตัวเองไปไหมเพราะว่าจริงๆปัญหาอย่างหนึ่งของอีบูเนี่ยก็คือมีร่างกายที่เจ็บค่อนข้างบ่อยนะควรให้เกอีจับคู่กับฟานไดไปเลยหรือเปล่าเพราะว่าเขาคืออนาคตค่ะหูปีนี้มันเป็นปีที่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากมายนะคะมกราคม สองพันยี่สิบหก ควรจะต้องจับตามองถ้าสถานการณ์เรื่องสัญญายังนิ่งเพราะโกนาเต้สามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมต่างประเทศได้ทันทีและประเด็นนี้อาจจะยืดเยื้อไปถึงเมษายนหรือพฤษภาคมหุ้ยมันหนังม้วนกันก่อนเลยเหมือนที่เกิดขึ้นกับเทรนต์ซาร่าฟานไดเมื่อฤดูกาลก่อนแต่อีกหนึ่งปัจจัย World Cup สองพันยี่สิบหก ที่จะมีขึ้นในช่วงซัมเมอร์ค่ะถ้าโกนาเต้ไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอก็อาจจะหลุดจากแผงหลังทีมชาติฝรั่งเศสของดิดิเย่ เดชองส์ก็ได้ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเลยที่น่าจับตามองคุณแอนดี้โจนส์ได้ลงเอาไว้ว่าโกนาเต้เคยอยู่ในสนามตอนที่เทรนต์ถูกแฟนบอลโห่หลังจากการประกาศย้ายไปมาดริดเขารู้ดีว่าถ้าเขาทำแบบเดียวกันแม้จะไม่ใช่เด็กท้องถิ่นแต่แรงกระแทกก็บอกเลยก็น่าจะไม่เบาและในมุมภาพลักษณ์ของสโมสรลิเวอร์พูลเคยเป็นฝ่ายควบคุมการปล่อยนักเตะมาตลอดแต่การที่โกนาเต้จะเป็นคนที่สองที่เลือกย้ายได้ด้วยตนเองมันเป็นเรื่องที่ดูแล้วไม่สวยเท่าไหร่และเขามองว่าตราบใดที่ยังไม่มีข้อสรุปค่ะสถานการณ์ของโกนาเต้จะเหมือนเป็นเงาที่ลอยอยู่เหนือการสร้างทีมของลิเวอร์พูลต่อไปอีกหลายเดือนทีนี้ความอีหลักอีเหลือในเรื่องสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้มันจะนำมาสู่คำถามต่อมาว่า ใครจะเป็นกองหลังคนต่อไปของลิเวอร์พูลเพราะในเมื่ออย่างน้อย คุณก็ต้องเสริมแน่ ๆ แล้ว แต่เสริมแล้วใครจะมานอกจากเกอีแล้วจริงๆลิเวอร์พูลไม่เคยมีรายชื่อเดียวอยู่แล้วค่ะ มีสักประมาณ สามสี่ รายชื่อด้วยกันที่อยู่ใน list เดี๋ยวตอนหน้าทำมาฝากกันค่ะ